สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูผ้าใบนะครับผม อันนี้จะเป็นผ้าใบเนื้อไนลอนนะครับ อายุการใช้งานนี่3-5 ปีครับผมรับประกันแต่บางคนใช้ถึง 7 ปีก็มี อันนี้จะเป็นเนื้อผ้าไนลอนตัวหนาประมาณกลางๆนะครับผม นี่ลองดูท้องผ้า ลองดูอันนี้เป็นไซส์ขนาด2x3นะครับ ลองกางดู ดีๆให้ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อไนลอน อายุการใช้งานได้หลายปี กันน้ำกันแดดกันฝน 100% ลองดูท้องผ้าดูได้นะครับ อันนี้เคลือบกันน้ำอย่างดี ลองฝึกท้องผ้าได้ ร้านผมจะมีเนื้อผ้าหลายตัวนะครับ จะมีเนื้อผ้าร่ม เนื้อผ้าไนลอน เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ กันน้ำกันแดดกันฝน จะมีหลายไซส์หลายขนาด อันนี้ก็จะเป็นไซส์2x3 อันนี้จะเป็น3x3 ขึ้นไปถึง3x6 นะครับ ก็จะมีสีเทา มีสีม่วง แล้วก็มีสีเขียว ของพวกนี้จะค้ากันมานะครับ สีแบบนี้ไม่ได้มีมาตลอด ผมจะพามาดูม้วนผ้าข้างในนะครับ จะมีผ้าหลายเกรดหลายเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้า UV นะครับผมลองดูเป็นเนื้อ UV Silver ตัวหนานะครับ สั่งกันเข้ามาได้ จะมีหลายไซส์หลายขนาด อันนี้ก็จะมีสี ถ้า UV จะมีสีน้ำเงิน สีกรม สีแดง สีเขียว แล้วก็สีม่วง ส่วนเป็นทำเป็นผ้าเต็นท์ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายทหาร ลายขาวดำ แล้วผมจะพามาดูเนื้อผ้า ไนลอน แต่อันนี้จะเป็นไนลอนไม่กันน้ำ แต่บางตัวจะกันน้ำ 50% นะครับผม ลองดูอย่างตัวนี้ก็กันน้ำประมาณ 50% นะ แต่ไม่กัน 100% ลองดู มีหลายม้วนเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้แค่ณกองนี้จะมีแค่1 ตัน แต่จริงๆผมมีผ้าอยู่ที่4 ตันเกือบ 5 ตันนะครับผม ลองสั่งเข้ามากันได้ ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทร 0962398680 โทรมาได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากตัด อยากเอาผ้าใบไปทำผ้าใบกันแดดกันฝน เอาไปทำขายตามตลาดนั้นนะครับ ผมก็มีขายราคาส่งให้ ราคาไม่แรงราคาถูกอย่างนี้เป็นสีน้ำเงินสวยๆเลย สีเทาก็มี ถ้าแบบอันไหนไม่สวยขี้เหร่ผมก็อาจจะขายถูกๆลงนะครับผม มันเปิดนิดนึง <laughs> อันนี้ก็มีสีน้ำเงินอีก นี่สีเทา คนชอบเล่น สีเขียวก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมีส่งแค่ผ้าไนลอนนะครับ แต่ว่าพวก silver ผมจะ ยังไม่ส่ง หรือยังไงก็ลองโทรมาคุยกันก็ได้ หรือว่า จะ add ไลน์ก็ได้นะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ยังไงก็ วันนี้ก็แค่นี้แหละ